ป่าชุ่มน้ำลุ่มน้ำอิง เอกลักษณ์นิเวศป่าชุ่มน้ำหนึ่งเดียวในภาคเหนือของประเทศไทย ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งดินน้ำป่า ตลอดความยาว สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทำให้แม่น้ำแห่งนี้มีความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับชาติของคนในพื้นที่ แต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงทั้งจากการสร้างเขื่อน สร้างคันน้ำระหว่างลำน้ำ ส่งผลให้พื้นที่ป่าชุ่มน้ำลุ่มน้ำอิงมีปัญหา ทรัพยากรธรรมชาติตกอยู่ในภาวะวิกฤต
หน้าแล้งเนี่ยทำไม่ได้ครับผมไม่สามารถทำพืชอย่างอื่นเสริมได้
ลำบากมากมันแห้งแล้งไม่มีน้ำที่จะให้วัวกิน
จึงนำมาสู่การจัดตั้งภาคีอนุรักษ์แม่น้ำอิงและลุ่มน้ำอิง โดยเน้นการแบ่งพื้นที่พัฒนาและอนุรักษ์ให้ชัดเจน เพื่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพที่สมบูรณ์คงอยู่ตลอดไป
ชาวบ้านเขาก็มีงานทำไม่ต้องไปทำงานที่อื่นขอขอบพระคุณที่มาช่วยให้เกษตรกรดีขึ้นและก็ยั่งยืนขึ้นครับ
เพราะน้ำคือชีวิต ยี่สิบ กันยายน วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ